สวัสดีปีใหม่ไทยครับผม นี่ <laughs> ตอนนี้ขนลุกเลย นี่ขนลุกอีกแล้ว หนาว ไม่ใช่นะฮะกำลังพาพ่อนะครับ ไปหาปู่นะครับ ระหว่างทางตอนนี้เราอยู่ดอยเสมอดาวนะครับ นี่ดอยเสมอดาว ให้ดูบรรยากาศครับผม อากาศดีมากนะครับ ฝนเพิ่งหยุด เสมอดาวจริงๆนะครับ ขอให้มีความสุขครับ ไปเที่ยวเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ มีความสุข happy กับสงกรานต์นะครับ เทศกาลวันหยุดยาวๆแบบนี้นะครับ ให้มีความสุขกับครอบครัวนะครับนะวันที่ 16 ก็ขอให้ถูกหวยนะครับ รางวัลที่ 1 นะ <laughs> นี่พี่ดู โอ้โห เมฆเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวขอซูมหน่อย ขอซูมหน่อย นี่ โอ้โห พี่ดู เนี่ยสวยไหม โอเคเด้อนะครับ เอามาฝากกันนะครับ เห็นบรรยากาศดีๆนะ ภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ก็มาแบ่งปันกันนะครับ ขอมีความสุขนะครับ กับวันหยุด แล้วก็เดินทาง ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ เดี๋ยวน้องกฤษพาพ่อไปหาปู่ก่อน <laughs> นี่ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ